<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย
ฮ่าฮ่า
ฉันขอท้า บ้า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 อันนี้มันตัวอะไรเนี่ยเค้ก
ท่านหยิบปืนหยิบปืนในตัวท่านแล้วสู้กับมันซะ
เซนครับ Official
ลาลาลาช่วงนี้อะไรกำลังดังมั่งนะ อุ้ยนี่เป็นช่องใครวะเนี่ย โฟร์ เอส Gamer ที วี เหรอ อุ้ยช่องนี้ก็ดังใช้เล่นนะเนี่ยอืมแต่ว่าแต่นะฉันก็อยากได้เด็กสมัครงานสักคนสองคนจริงๆเลยช่วงนี้เหงาจริงๆออฟฟิศเรามีแต่คนไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหมดเหลือฉันแค่คนเดียวถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เด็กฝึกงานสักคนสองคนนะอาวุธนี่ก็ไม่ได้ใช้สักอย่างเลย เฮ้ย
กรุ้งกริ้ง
เสียงใครวะเนี่ย
สวัสดีครับผมมาสมัครงานครับ
เฮ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเออเดี๋ยวเจ้ารอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บนึงนั้นแหละฉันต้องเปิดประตูก่อนอะ
ครับผม
ช่วงนี้มีหมาแมวเข้ามาในห้องฉันบ่อยนะฉันแพ้ขนแมวไงไม่ใช่อะไรหรอกขนหมาก็แพ้เหมือนกันนะเออว่าแต่
โอ้ ผมต้องทำอะไรบ้างครับ
เจ้าจะมาสมัครงานใช่ไหม
ใช่แล้ว
เจ้าทำอะไรเป็นบ้างนะ
ผมกวาดบ้านซักผ้าล้างจานทำทุกอย่างเป็นหมดเลยครับผมเป็นพ่อบ้าน
เดี๋ยวนะ นี่มันงานออฟฟิศ
ครับผม
ไม่ใช่งานภารโรงตอนนี้ฉันอยากได้คนที่เป็นออฟฟิศเก่งทำพวกโปรกงโปรแกรมเจ้าทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นครับ
อ้าวแล้วนี่ใครแนะนำมา
ผมว่า ก็นี่ไงคนรู้จักของท่านไงครับ
อืมเจ้าบิ๊กอะนะ
ผมเหลืองๆใช่บิ๊กใช่แล้วครับ
อ่ะ เจ้าบิ๊กไงเจ้าบิ๊กกับผมเหลือง โอ๊ยอะไรเด็ดเจ้าลูกโป่งเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
ครับผม ใช่ผมเอามาฝากท่านยังไงเล่า
เอามาฝากฉันเหรอโอ้งั้นงั้นงั้นฉันรับเลยเป็นภารโรงล้างพวกจงลวกจานแล้วก็กวาดถูบ้านถูออฟฟิศแล้วกันนะโอเคไหม
ใช่แล้วครับ โอ้ย ครับผมขอบคุณมากครับ
เออเออเออเอามามาลูกโป่งอะ
ลูกโป่งไป นี่แน่
ไหน
เอ้าผมโยนให้แล้วไม่ใช่เหรอโอ้ย
โอ้ย ลูกโป่งก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคงั้นเจ้าเอานี่ไปกรอกก่อนนะถึงจะได้เข้าเป็นเต็มตัวน่ะนี่
ครับผม
กรอกชื่อแล้วก็ชื่อเล่นของแกมาแล้วก็อายุนะโอเคไหมเจ้าเจ้าชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย เค้กครับผม
ชื่อเค้กนะโอเคเรียกฉันว่าบอสแล้วกันอืม
ต้องผมต้องกรอกอะไรบ้างนะครับ
กรอกอะไรบ้างอะเหรอก็กรอกชื่อจริงอายุชื่อเล่นแค่นั้นก็พอละรีบๆหน่อยแล้วกันนะนี่มันโอ้โหนี่มันก็ดึกแล้วเนี่ยเจ้า
ชื่อ ครับผม เสร็จแล้ว นี่ชื่อของชื่อจริงผมครับ
นะเอามาเลย อืม เค้กแฮนซัมอายุสิบห้าชื่อเค้กโอเคถ้างั้นเอ่อขอกรอกลงนี่ก่อนนะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
เรียกผมอย่างนี้ก็ได้นะ
เอ่อกรอกเข้าไปชื่อเค้กแฮนซัมเอ๊ะ
ครับผม
แปลกๆเห็นแฮนซัมแล้ววะ ช่างมาแล้วกัน
ใช่แล้ว
ชื่อเล่นชื่อเค้กอายุสิบห้าโอเค เรียบร้อยละ ขอเก็บไว้ก่อนมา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 เดี๋ยวก่อนที่ฉันจะกลับบ้านนะฉันจะแนะนำที่ที่นี่แห่งนี้ก่อนแล้วใครไปปิดประตูเนี่ย
ครับผม
ตามฉันมาเลย
ทำไมท่านใส่แต่เสื้อกล้ามล่ะครับ
ใส่เสื้อกล้ามช่วงนี้ฉันร้อนไงอากาศมันร้อนไงออฟฟิศก็ไม่มีใครอยู่ด้วยไม่เป็นไรหรอก
อ๋อครับ
ตามจริงออฟฟิศที่นี่มันปิดนะแกขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ผมต้องทำอะไรนะ อ๋อปีนหน้าต่างครับ
ปีนหน้าต่างขึ้นมาเหรอโอ้โหจะโหดเกินไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวฉันจะแนะนำจากห้องบอสก่อนนะตรงนี้คือห้องฉันเองคือห้องบอสนั่นแหละโอเคไหม
ใช่ ครับผม
ส่วนตรงนี้ก็คือห้องพนักงานนะคือแกจะอยู่ตรงนี้แหละ เวลาทำงานอ่ะ
ครับผม
นี่จะมีคอมมีพวกไว้ทำงานอ่ะนะที่ตั้งสมุดแล้วก็ของต่างๆโอเคไหม
โอเคครับ
ตรงนี้คือจะห้องเลขาก็คือห้องรองของฉันเองแหละ แต่มันเจ้าบิ๊กนั่นแหละ คนที่แนะนำแกมาที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
แต่ช่วงนี้เจ้าบิ๊กไม่อยู่อะเจ้าบิ๊กมันออกไปต่างจังหวัดแล้วแกไปเจอเจ้าบิ๊กที่ไหนเนี่ย
ผมไปเจอเขาที่พัทยา
อืมโอเคก็คือไปเจอแถวนั้นนะ และคือด้านบนมันจะเป็นห้องประชุมนะ
ใช่ครับ
อืม มาดูห้องประชุมก่อนคือบางวันเองเองเองจะอาจจะได้แบบว่าเข้ามาประชุมกับพวกข้าด้วยโอเคไหม
ครับผม
คือเวลาเจ้ามีไอเดียอะไรหรือว่ายังไงนะเจ้าก็เริ่มการประชุมได้โอเคไหม
ครับผม
อืมโอเคไปไปด้านล่างกันดีกว่า
อืม
เอ้ยฉันรู้
ท่านครับผมเริ่มเริ่มง่วงแล้วนะ
อ่ะฉันรู้ฉันรู้ฉันก็ง่วงเหมือนแกน่ะแหละแต่ว่าแกก็ตามฉันมาเร็วๆเถอะ
โอเคโอเค
อืมตรงนี้ก็จะเป็นชั้นล่างอะนะชั้นแบบว่าไว้แบบรอแขกรออะไรพวกนี้แหละ และตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าห้องอันเนี้ยสมัครงานเลยตามจริงแกต้องมาสักตรงนี้แต่ว่าแกขึ้นมาห้องฉันได้ยังไงนั่นแหละ
ก็มันล็อกไงผมเลยปีนหน้าต่าง
อ๋ออ๋ออ๋อฉันลืมโทษทีนะ มีแกคนเดียวนะปีนหน้าต่างขึ้นมาเดี๋ยว
ใช่แล้วครับ
ไปไปห้องต่อไปกันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นคาเฟ่นะ
ว้าว ห้อง ว้าว
คาเฟ่แกน่าจะรู้แหละเพราะว่าแกมาแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เออแล้ว
ลูกโป่งก็ได้มาจากที่นี่แหละ
ตรงนี้คืออะไรนะอ๋อนี่น่าจะเป็นโรงแรมโรงแรมโรงแรมแกอยู่ที่นี่ก็ได้นะจริงๆอ่ะแล้วว่าแกมีบ้านละ
ไม่มีครับผมเดินทางมาจากต่างจังหวัด
เอาเอางี้เอางี้เดี๋ยวฉันฉันฉันเช่าห้องนี้ให้แกเลยในห้องนี้เลยนะ
โอ้โหว้าว
วันนี้ฉันก็น่าจะนอนที่ที่พักเหมือนกันโอเคโอเคมาเดี๋ยวฉันจะรีบแนะนำก่อนฉันง่วงไม่ไหวแล้ว
ห้องหรูมากมาก
อันนี้น่าจะเป็นคาราโอเกะนะ
โอ้ย
เวลาอยากมาสังสรรค์กับเพื่อนก็ตรงนี้เลยนะ
โอ้โห
เอออันนี้ก็ร้านดอกไม้ มีคุณจอยอยู่เห็นไหมคุณจอยอยู่ข้างในน่ะน่ารักมากเลยแหละ
จอยโปเกมอน
อ่าโปเกมอนอะไร นี่คุณจอยอันนี้
เอา คุณจอย
เอาจริงๆนะฉันแอบชอบเขามานานแล้วคุณจอยเนี่ยแต่ว่าอย่าบอกไปบอกใครละ
อุ้ย
อ่ะสวัสดีครับคุณจอยเอาชิบหายแล้วเขาฉันเขาเมินฉันเฉยเลยเห็นไหมฉันบอกแกแล้ว
เอา
เฮ้ย
เขาเขาเห็นท่านไม่ใส่เสื้อผ้าไงเขาเลย
เออชิบหายฉันลืมบ้าน่ะแล้วทำไมเจ้าไปบอกข้าก่อนแล้วเนี่ย
อาย เมื่อกี้ก็บอกไปแล้ว
โอ้ยอันนี้มันอะไรเนี่ยร้านชุดเอ่อเชิญร้านชุดเกาะโอเคโอเค
ชุดเกราะ
ฉันขอซื้อเอ่อเอาเอาเสื้อหนังเสื้อหนังครับ
นี่ไง
เอ้ยชิบหายเงินก็ไม่ได้เตรียมมาด้วยแกเอาเงินมาไหมเนี่ย
ไม่มีครับมีแต่ลูกโป่ง
อ๋อฉันไม่ได้เอาเงินมาเงินยังอยู่บนด้านบนอีกเลย อันนี้ชุดเหล็กนะเดี๋ยวฉันมาซื้อที่หลังอันนี้คือร้านยานะเวลาแกไม่สบายหรืออะไรไงแกมาร้านนี่แหละ
เอา
มันจะมีคุณเอ่อเนี่ยเห็นไหม
ครับผม
น่ารักไหมใช่ทายเขาชื่ออะไร
อุ้ย เดซี่
เดซี่บ้านแกดิโฟโมด
อ๋อ
อีกคนที่ชื่อโฟอีกคนชื่อโมด
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย
ก็โฟโมดไงก็เขาเป็นฝาแฝดนะนะ นี่สวัสดีครับคุณโฟโมดเอ้ยชิบหายผมไม่ได้เตรียมเงินมาดีกว่าโอเคขอขอโทษครับเดี๋ยวมาซื้อยาวันหน่อยนะแล้วก็นี่คือเด็กเด็กเด็กฝึกงานผมเองนะคุณคุณโฟโมด
อ๋อ ครับผม
นะไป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 เฮ้ยเจ้าเป็นอะไรเนี่ยเจ้าจะจีบเขาเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ครับ
อย่านะอย่านะแกอย่าคิดนะ
โอ้ยท่านมันเช้าแล้วเนี่ยเราไม่ได้นอนแล้วนะ
โอ้ชิปหายแล้วรีบไปกันเถอะรีบไปเถอะเฮ้ย
อ่า
ไม่ไหวแล้วขอนอนพักก่อนแล้วกันนะน้ำไม่อาบแล้วนอนแล้วช่วงนี้เขาฮิตน้ำไม่อาบกัน
เออ
โอเคเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้จ้าเจ้าไอ้เจ้าเจ้าชื่ออะไรนะเจ้าเค้กใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะนอนกับห้องเดียวฉันเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
เออฉันนอนก่อนแล้วกันนะเจ้าเค้กนะ
อ่าผมด้วย
เอาไว้เจอพรุ่งนี้เดี๋ยวปลุกฉันด้วยนะ
โอ้ยท่านครับท่านช่วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยอ้า
เออ เออแกเอะอะโวยวายอะไรเดี๋ยวเจ้าเค้ก
เออ ท่านหน้าบ้านท่านมันมันมีซอมบี้อยู่ผมกำลังช่วยผมด้วยผมกำลังสู้กับมันอยู่
เดี๋ยวนะ เค้ก เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันนอนอยู่ที่พักแล้วทำไมฉันมาอยู่ที่เต็นท์ได้เนี่ย
อ่ะ อ้าท่านอย่าเพิ่งสงสัย
เออ
help help
เค้กมาที่ก่อน
อ้าฮ่า
ฉันขอท้า บ้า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 นะนี่มันตัวอะไรเนี่ยเค้ก
ท่านหยิบปืนหยิบปืนในตัวท่านแล้วสู้กับมันซะ
เค้ก อ๋อแล้วปืนมายังไงวะเนี่ยเดี๋ยวปืนมาได้ยังไงเค้กแกเอาปืนมาใส่ในตัวฉันเหรอ
อ้า โอ้ผมก็ไม่รู้ผมตื่นมาผมก็มีอยู่กับตัวแล้วท่าน
แล้วเจ้าป้านี่เหมือนหน้าตามันเหมือนกับ Siren Head เลยเค้ก
อือ อือไอ
หรือว่ามันมันจะเป็น Siren Head มัน Siren Head จริงด้วยเค้ก
เริ่มเฮ
เค้ก
ไอ้
เค้
ท่านเอ้าท่านตายแล้วเหรอไม่นะ
ก เอาเดี๋ยวนะทำไมฉัน
เอ้า
ตื่นเอ้าเดี๋ยวนะฉันตายไปแล้วแต่เมื่อกี้
เอ้า ท่านยังไม่ตายเหรอเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หรือเราจะอยู่ในโลกแห่งความฝันกันแน่นะ
ผมว่ามัน เราฝันหรือเราหลอนพร้อมกันผมอยากรู้จริงๆเลย
เดี๋ยวนะถ้าฉันขอตบหน้าตัวเองก่อน โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
บ้าน่ะนี่มันชีวิตจริงชัดๆเค้ก
อ้า ท่านเฮลแอะ
นี่
เอ้าผมยังไม่ตายเหมือนกันแฮะ
เป็นไง เจ้าเค้ก เป็นไงเจ้าลองตบหน้าตัวเองดู
โอ้ย
มันนี่มัน
เจ็บ
นี่มันชีวิตเออ
ท่านมันใกล้ตายแล้วเออท่านโอ้ย เอ้า
ไอ้เจ้าบ้าได้ยังไม่ตายอีกเหรอ
ท่าน อ่ะ
อ๋อ โอ้โอ้เจ้าเค้กมันมันทำอะไรเนี่ยทำไมเลือดฉันเออ
ครับ ครับ เอ้า ผมเห็นท่านกระเด็นตาย
เออ เออ เจ้าเค้ก
ครับผม
ทุกครั้งที่เราตายเราจะอ่อนแอลงเจ้าเค้กมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เราอยู่ในโลกความฝันหรือเปล่า
แต่รีบฆ่ามันก่อนเถอะตอนนี้มันยืนนิ่งอ่ะ
เออ
แล้วทำไมมันมันมันเป็นอะไรนั่นน่ะอย่าเข้าไปใกล้มันนะ
เฮ้ย ใช่โอ้โหผมไม่เข้าใกล้หรอกท่านผมตาย
เร็วเร็วรีบรีบฆ่ามันก่อนดีกว่า
ใช่ ถ้าเราเข้าไม่ได้ผมว่าเราน่าจะออกจากที่นี่ได้เลยครับ
แต่ถ้าออกไม่ได้นะเจ้าโดน หักเงินเดือนบวกกับโดนไล่ออก
หักเงินเดือนโอ้โห อะไรเนี่ยเผด็จการชะมัด
ไม่ใช่เผด็จการแต่มันเป็นชีวิตจริงเอ้ยโอ้
เฮ้ยท่านมันตายแล้ว
โอ้
เราชนะ
หัวมันกระเด็นไปไกลเลยเจ้าเค้ก เราชนะเหรอเนี่ย
คำถาม คำถามคือเราจะออกอย่างนี้ยังไงอะท่าน
เขาบอกคำเตือนอย่าเอะ
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เราชนะ yes yes yes
อ้า
ว้าวเจ้าเค้กแท็กมือหน่อย
ผมได้มงกุฎ
เออมาเว้ย แล้วว่าแต่นะเราจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย
อ่า โอ้โห
ทำไม
นั่นสิครับ
หรือ เดี๋ยวนะเจ้าเค้ก
เออ
ตาฉันมัว
อุ้ย
เออ
เอ้ย
เอ้ย เมื่อกี้เหมือนฝันแปลกๆนะ โอ้เจ้าเค้ก แกรู้สึกเจ็บไปทั้งร่างกายเลยปะเนี่ย
โอ้ย
ฉันรู้สึก
ปวดจัง
ปวดไปทั้งร่างกายเลยเอาเป็นว่านี่มัน วันใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย เออไปทำงานกันเถอะเจ้าเค้กเอ้ย
ใช่ครับท่าน โอ้ยนอนกินบ้านกินเมือง
แกก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้แล้วเมื่อกี้ฉันฝันแปลกๆมากเลยนะแต่ตื่นมาก็เจ็บปวดไปทั้งร่างกายเลย
ไป โอ้ย ผมก็เหมือนกันปวดคอหมดเลยคอก็เจ็บ
โอเค แต่ เมื่อกี้ รู้ไหมฉันฝันว่าอะไร
ตอนว่าอะไรครับท่าน
ฝันว่าได้สู้กับ Siren Head อ่ะเจ้ารู้จักตัว Siren Head ตัวแบบสูงๆราวกับผีเปรตหัวลำโพงไหม
เฮ้ย ใช่เลยท่านผมก็ฝันเหมือนกัน
อ่ะ
ฝันว่ามีท่านอยู่ด้วย
แกฝันเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้แกช่วยฉันในความฝันด้วยนะฉันจะบอกให้เออถ้าอย่างนั้นเอออย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ย
เอาหูมาหูมา
ว่าไงครับท่าน
ฉันจะให้แกเป็นเลขาแทนเจ้าบิ๊กนี่เป็นยังไงแกมาสมัครงานวันแรกเป็นเลขาเลย
ฮะ แค่ท่านฝัน อ๋อ
โอ้เอาไว้เอาไว้เจอกันนะเลขาเค้ก
รักไหมนะเลขาเค้ก
เออเจอกันเลขาเค้กโน่ไปเลยห้องแกโน่
ครับผมท่าน
เออไปไปต่างคนต่างทำงานขยันด้วยล่ะเจ้าเค้กนะ
อ่า
อ่า
ครับผม
ฉันทำงานฉันละ อืมเดี๋ยววันนี้ฉันจะลงโปรแกรมเสร็จแล้ว
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้อืมอืมอืม